สวัสดีครับผมวันนี้ Speed Review นะครับผมจะมาทำการ Unbox และก็รีวิวเจ้าสินค้าตัวนี้
ตัวนี้จะเป็น ROG Phone เก้า ค่ะ จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยที่เพิ่งเปิดตัวนะ
อืม ครับผม และตัวนี้มันพิเศษยังไงบ้างครับ มาพูดถึงสเปคกันก่อนเลย
ก็ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวที่เป็น Snapdragon Gen สาม นะคะแล้วก็ตัวนี้จะมีในส่วนของพวกเอ่อ
อืม
เอ ไอ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แล้วก็แบตเตอรี่ยาวนานขึ้น
อืม อืม
นะก็จะปรับแต่งในส่วนของตัวเอ่อแปลภาษาที่เป็นข้อค่วาม
อา อู้ทำได้ด้วย
อา ใช่ค่ะ แล้ว
เราแบบว่ามีเสียงอัดเสียงเข้าไปแล้วมันก็สามารถแปลงเป็นข้อความได้เลย
อา ใช่ๆ
โอ้ก็คือเจ๋งมาก
ใช่ค่ะ
ด้วยเทคโนโลยีของ เอ ไอ ถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ปรับพื้นหลังอะค่ะ
ว้าว
ที่เราสามารถปรับแต่งเองได้ด้วยตัวเนี้ยแบตอึดด้วย
ว้าว แบตอึดด้วย คือตัวที่เรากำลังจะมา unbox กันเนี่ย ROG Phone เก้า ตัว Pro
ใช่ค่ะ
โอ้โหตัว Pro เลยนะครับนี่ สเปคคร่าวๆประมาณนี้ งั้นเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยดีกว่า มาดูข้างในกันเลย
อ่าโทษทีลืมแจ้งนิดหนึ่ง
โอเค
ก็คือกล้องอะค่ะ เขาจะมาแบบว่า ห้าสิบ ล้านพิกเซล แล้วก็ใส่ของ
อืม
Sony มา
อ๋อเป็นกล้อง Sony ด้วย โอ้โหคุณภาพมากนะครับผมกล้อง
ใช่ค่ะก็
Sony ในมือถือ
ใช่ค่ะ
ROG Phone เก้า ตัวนี้ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา งั้นเรามา unbox กันเลยดีกว่าอ้าวมีอุปกรณ์มาแล้ว
ได้ อุปกรณ์มีอุปกรณ์ <laughs>
มาครับผม อันนี้คือใหม่มากๆ เพิ่งมาถึงสดๆ ร้อนๆเลย อื้อหืออ่ะพี่เปิดเลยครับ
นี
นี่ โอ้โห
่
และนี่คือโทรศัพท์ ไม่ใช่ อยู่นี่
นี่
นี่โทรศัพท์อยู่นี่โอ้โห
<laughs> นี่ค่ะ
ขออนุญาตนะ ขออนุญาตนะ ผมเปิดให้ ตัวนี้เป็นตัว demo นะครับผม ใครที่อยากจะมาดู demo ว่า ROG Phone เก้า เป็นยังไงก็สามารถเข้ามาดูได้ที่ช็อป ASUS ที่ Central World ได้เลยนะครับ อยู่ชั้นสี่โอเค
ใช่ค่ะ
อยู่อยู่ใกล้ๆตรงไหนบ้างครับผมคนกันมาดู
<chuckles> จะเป็นโซน เอ อะ ชั้น สี่ ที่เป็นโซนธนาคารน่ะค่ะก็ไล่มาเรื่อย
อืม
ๆ ก็จะเจอ ASUS Shop ชั้น
เจอ เลยมาง่ายๆนะครับ
สี่
เดินทางมาง่าย ตอนนี้มาอยู่ที่ตรงนี้กันดีกว่า กำลังดีเลยนะครับ จับถนัดมือเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีกล้องมาให้ถึงสามกล้องเลยด้วย
ใช่ค่ะ
อ่ะจับแล้วทำไมเย็นจังเลยครับเนี่ย หรือว่าเขาระบายความร้อนดี
<chuckles> เขาระบายความร้อนดีค่ะ <chuckles> ไม่ใช่ๆ
อ๋อไม่ใช่แอร์ใช่ไหมระบายความร้อนดี
ตัวเนี้ยก็คือจะเป็นตัวที่แบบป้องกันฝุ่น แล้วก็ป้องกันน้ำด้วยแต่ไม่
เอากันน้ำด้วย
แต่ไม่ได้หมายความว่าหล่นน้ำลงไปเลยอะไรเงี้ยกันแบบ
ลนน้ำ อ๋อก็คือแบบว่ากันละอองกันฝุ่นอะไรอย่างนี้
ใช่
เล็กน้อยดีกว่าอ่า
เล็กน้อย <chuckles>
ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็มีแบบ ยู เอส บี Type C นะครับผมเป็น
ใช่ค่ะ
fast charge ไหมเอ่ยตัวนี้
Fast Charge ค่ะ
อืม นี่ แล้วก็มีปุ่ม เดี๋ยวผม insert ภาพให้ดูนะฮะ สวยงามนะครับ รูป รูปทรงภายนอกนี่คือแบบว่าสวยมากๆ ตัวที่มีเอ
จ๋า
ไอ อะครับ มันอยู่ในทุกตัวเลยไหมครับ หรือว่ามีแค่เฉพาะบางรุ่น
อ่า ก็จะมีให้ทั้ง สาม ตัวเลยค่ะ ก็คือตั้งแต่ตัว
อ๋อ
ROG Phone ตัว เอฟ อี
เอฟ อี
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัว
อืม
ROG แปดเอ่อ
Pro
เก้า Pro โทษที <chuckles>
เก้า Pro อ่า อ่า แล้วก็ตัว อาร์ โอ จี เก้า Pro
ใช่ค่ะแล้วก็เก้า Edition
แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็น อ่า ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวท็อปสุดนั่นเองนะครับ
ใช่
อ่ะ โอเค เดี๋ยวโทรศัพท์เราดูประมาณนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันอีกว่ามันมีอะไรอีก
ได้ กล่องก็สวยแล้วนะ <chuckles>
กล่องสวยกล่องสวยมาก อันนี้กล่องสวยจริง คือด้านในก็มีของแถมมาให้นะครับ อันนี้คือเป็น อันนี้คือเป็นเคสใช่ไหมเอ่ย
น่าจะเป็นเคสใช่ ๆ น
แกะฟราบ ขออนุญาตนะ ขออนุญาตแกะเลยนะฮะอันนี้
ได้ค่ะ
โอเคครับ เปิดมาปุ๊บ นี่ โอ้โห และเคสเขาคือออกแบบมาเพื่อการรองรับตัวเครื่องโดยเฉพาะด้วยนะ เดี๋ยวขออนุญาตลองใส่ให้ดูเลย ประกอบ ประกบ คือรับแบบ อือหืออ่ะแล้วมีอะไรไหมครับนอกจากนี้
ก็จะมีในส่วนของตัวนี้ หัวชาร์จ
อ่ะหัวชาร์จอ่ะหัวชาร์จเป็น
ใช่ค่ะ
fast charge นะครับ อันนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวสายจะเป็นสายแบบนี้เลย
อ่าแล้วก็เป็นสายถักด้วยทนทาน เป็น ซี ทู ซี นะครับผมชาร์จเร็วถึงใจแน่นอนนะ ก็โดยรวมๆก็จะมีประมาณนี้ มีสายชาร์จให้ มีเคสให้ มีตัวโทรศัพท์ แล้วก็มีตัวเอ่อ fast charge อะแดปเตอร์ fast charge ให้นะครับ ก็ในกล่องก็มีประมาณนี้ สี่ อย่างใช่ไหมครับ
ใช่
ครับผมสำหรับใครที่สนใจนะฮะอยากรู้ว่า ROG Phone เก้า ของจริงเป็นยังไง ก็สามารถเข้ามาดูได้ที่หน้าช็อปหน้าร้าน ASUS ที่ Central World ได้เลยนะครับผมก็สามารถเดินเข้ามาดูกันได้เลยนะ
อันเวอร์
ชั้น สี่
ชั้นสี่ค่ะ
ใช่ครับผมอ้อเมื่อกี้นึกขึ้นได้โปรโมชั่นของตัวนี้
อ่าก็คือซื้อวันนี้นะคะ
อ่า
ก็คือวันที่ สามสิบ นะคะ ถึงวันที่ สอง มีนาคมนะคะ
ครับ
ของเราก็จะมีแถมเคส แถมฟิล์ม แล้วก็แถมกระเป๋าของ ASUS สวยเลยค่ะ
ใช่ สวยมากนะ
ค่ะ
ก็ตั้งแต่วันที่ on air คลิปไปจนถึงวันที่ สอง มีนาคมเลยนะครับผมใครที่สนใจ หรือกำลังดูโทรศัพท์รุ่นนี้อยู่ก็สามารถเข้ามาดูกันได้ ก็สามารถดูได้ทุกช่องทางนะครับ เว็บไซต์หรือว่าทักแชทก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์สินค้าไอทีต่างๆ ก็สามารถทักมาได้เลย วันนี้ก็ขอบคุณพี่มากนะครับที่ให้ความรู้
ยินดีค่ะ
ขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปรีวิวหน้าครับ จะเป็นรีวิวอะไรก็กดติดตามไว้รอชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ดีค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามดูคลิปเราจนจบนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ทาง Speedcom ด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปต่อไปของเรานะครับ ขอบคุณครับ